การเล่นดนตรี ในที่ปิด ใครตีกันมันก็โง่แล้ว ตีกันมันก็ไปไหนไม่รอด มันไม่น่าจะมีคนโง่อย่างนั้น จริงๆผมไม่ได้สอนนะผมด่า ก็ควรจะดำเนินคดีนะผมกด ผมว่าเรื่องนี้ ที่เกิดความลุกลามไปเรื่อยเปื่อย ไม่บังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะต่างจังหวัดเนี่ย
รุ่นใหญ่เตือนเองนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะแต่ว่าบาดลึกนี่แหละค่ะ ปูพงษ์สิทธิ์ตัวจริงมาเอง เพราะว่าอยากจะปิดตำนานคนตีกันในคอนเสิร์ตตัวเองสักทีค่ะคำถามนี้ก็แซวกันเล่นๆในวงสื่อ แต่ว่าเอาจริงๆ ไม่มีใครไม่มีศิลปินคนไหนที่อยากจะมีภาพจำว่าจัดคอนเสิร์ตที่ไหนมีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทที่นั่น ยิ่งครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตสำคัญนะคะ เพราะเป็นการเดินทางยาวนาน 35 ปีของตำนานเพลงเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่ค่ะ
แม้เธอปวดร้าวก็ขอเพียงสู้ ฉันยังยืนอยู่ คู่เธอมิแน่นายหากเธอ อยากถามว่าฉัน คือใคร ฉันคือหัวใจศรัทธาของพ้องชน หากเธอ
กว่า 3 ทศวรรษที่มีผลงานมากถึง 19 อัลบั้ม แล้วก็ผลงานการแต่งเพลงอีกเป็นพันนะคะ จากที่เรียกกันพี่ปูพี่ปู ตอนนี้ก็ขยับรุ่นมาเป็นน้าปูของแฟนเพลงรุ่นหลานแล้ว ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นอัลบั้มแรกค่ะ ปล่อยออกมาเมื่อพ.ศ. 2531 ตอนนั้นพี่ปูบอกว่าต้องใช้คำว่าคว่ำไม่เป็นท่าเลยนะคะ กระแสอะไรก็ไม่มีเพลงนี่เงียบกริบเลย ทั้งที่ได้ร่วมงานกับรุ่นพี่เพื่อชีวิตค่ะพี่เล็กคาราบาวแต่ว่าเหตุผลของการนำอัลบั้มที่ล้มเหลวมาตั้งเป็นชื่อคอนเสิร์ต 35 ปีคัมภีร์ถึงเพื่อน เพราะว่ามีหลายแง่มุมที่อยากจะเล่าด้วยบทเพลงค่ะ แล้วก็อยากจะเล่าเส้นทางชีวิตที่ผ่านร้อนหนาว จนมาถึงยุคนี้ที่แนวเพลงเพื่อชีวิตต้องการศิลปินรุ่นใหม่มารับช่วงต่อค่ะ
เมื่อกี้คือ ชื่อ คือมันมีปัญหาว่ายังไม่ปรากฏคนใหม่ๆคนรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ หมายถึงว่าไม่ชอบแนวทางนี้ เขาอาจจะไม่ชอบ อยากเป็นร็อกเป็น ฮิปฮอปเป็น เพื่อไม่ใช่เรื่องผิดก็เป็นเรื่องรสนิยมของใครของมัน ก็เลยยังไม่เกิดคนใหม่ๆ
ซึ่งส่วนตัวก็อยากเห็นให้มี
โอ้แน่นอน มีคนใหม่ๆคนเก่าๆก็จะได้ตื่น จะได้ใช่ไหม ก็จะมีคนใหม่เพื่อเป็นจุดสนใจคนเก่าๆก็ได้ประโยชน์
ทุกวันนี้ปูพงษ์สิทธิ์มีงานคอนเสิร์ตให้เดินสายต่อเนื่อง พูดก็ขำๆนะคะว่าอายุเท่านี้แต่ชีวิตนี้ห้ามหยุดนิ่ง เพราะว่าจะเฉาค่ะ แล้วก็ไม่อยากจำกัดตัวเองด้วยคำว่าเพื่อชีวิตอย่างเดียว ทุกปีก็จึงได้เห็นผลงานที่ปูพงษ์สิทธิ์ไป featuring กับศิลปินรุ่นน้องออกมาสร้างความแปลกใหม่นะคะ มีตั้งแต่การข้ามสายไปสู่แนวป๊อปร็อกอันนี้ก็ทางถนัดอยู่แล้ว แต่ว่าที่แปลกใหม่กับตัวเองก็คือการข้ามสายไปหาฮิปฮอปค่ะ ทั้งที่ตัวเองไม่เคยฟังแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรฮิปฮอปเพลงแบบนี้ร้องยังไงแต่งยังไง แต่เพราะว่าอยากเรียนรู้ค่ะว่าคนรุ่นใหม่มีความคิดแบบไหนสนใจเรื่องอะไร เพราะมองว่าคนต่าง generation ต่างวัยมีเรื่องให้เรียนรู้จักกันและกันได้ค่ะ
สังคมโดยรวมๆเราจำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน คนใหม่กับคนเก่า คือเราหนีไปไหนไม่ได้ คือถึง แบบคนรุ่นใหม่จะดูคนเก่าเชยหรือ คิดเก่า คนเก่ามองคนรุ่นใหม่ว่า เฮ้ยมึงคิดอะไรอะไรแต่ว่าโดยความจำเป็นเราต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ เราย้ายประเทศไม่ได้ เราลองพยายามอยู่ด้วยกันซึ่งผมก็ ไม่ได้มีความสามารถที่จะ วิเคราะห์ได้ว่าต้องทำยังไงแต่ผมแค่ส่วนตัวผมก็ เราต้องพยายามอยู่กับเขา พยายามแชร์พยายามอยู่กับเขา อยู่ด้วยกัน มีวันแห่งชัย มีวันที่ร้องไห้ มีวันที่ไฟ คุโชน มีวันสุขใจ
35 ปีคัมภีร์ถึงเพื่อนเป็นหนึ่งในคอนเสิร์ตรับศักราชใหม่ต้นปีหน้านะคะ
มีวันที่แพ้ พ่าย
ก็จะจัดกันที่ Impact Arena เมืองทองธานี เป็นสถานที่ปิดแบบนี้ปูพงษ์สิทธิ์ก็เบาใจได้ค่ะ ว่าลดความเสี่ยงจากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทได้ ไม่เหมือนกับการจัดงานแบบโอเพนนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ เคยต้องออกโรงเองนะคะ พูดออกไมค์เตือนแฟนเพลงที่เข้ามาป่วน ว่าถ้าไม่อยากฟังเพลงก็กลับบ้านไปเถอะรอบนี้พร้อมเอาจริงค่ะ ไม่ยอมให้เรื่องเงียบแน่ๆ แล้วก็จะเตรียมใช้กฎหมายมาจัดการนะคะ คอนเสิร์ตใหญ่จัดปีหน้าเลยค่ะ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ค่ะ